หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 67 กวีแห่งท้องทะเล ตอนที่ 2 วันต่อมาเหล่าพระภิกษุหยุดสนทนากับชาวประมง พระอานนท์ถามชาวประมงว่า มีความรู้สึกต่อทะเลอย่างไร ชายหาปลามีรูปร่างสูงหน้าตาดี ผิวสีทองเพราะต้องแดด เขากล่าวแก่พระอานนท์ว่า ข้าพเจ้าชอบหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับท้องทะเล ประการแรกคือหาดทราย ซึ่งลาดเทลงไปทีละน้อยสู่ท้องทะเล ช่วยให้ชาวประมงสามารถเข็นเรือลงน้ำได้สะดวก และวางตาข่ายจับปลาได้ ประการที่ 2 ท้องทะเลย่อมตั้งอยู่ในที่เดิม ท่านย่อมรู้ดีว่าจะไปหาทะเลได้ที่ไหน ประการที่ 3 ท้องทะเลย่อมไม่รองรับซากศพ แต่จะซัดพาซากศพเหล่านั้น ให้กลับคืนสู่ฝั่ง ประการที่ 4 ท้องทะเลสามารถรองรับแม่น้ำทุกสาย เช่นคงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู และมหิ แม่น้ำทุกสายล้วนไหลลงสู่ท้องทะเล แล้วสละทิ้งซึ่งชื่อเดิมของตน เพื่อรับเอาชื่อแห่งท้องทะเลอันเดียวกัน ประการที่ 5 แม่น้ำไหลลงสู่ท้องทะเลตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่ระดับน้ำในทะเลก็ยังคงเท่าเดิม ประการที่ 6 น้ำทะเลมีรสเค็มเสมอ ประการที่ 7 ท้องทะเลมีปะการังสวยงาม มีไข่มุกเม็ดใหญ่ และศิลามณีล้ำค่ามากมาย ประการที่ 8 ท้องทะเลเป็นที่พักอาศัยของสิ่งมีชีวิตนับพัน ตั้งแต่สัตว์ใหญ่มหึมา ขนาดยาวหลายร้อยฟุต ลงไปจนถึงขนาดเล็กกว่ารูเข็ม หรือฝุ่นละอองหนึ่ง พระเถระ ข้าพเจ้าคิดว่าท่านคงเห็นแล้วว่า ข้าพเจ้ารักท้องทะเลเพียงใด พระอานนท์มองชายหาปลาด้วยความชื่นชม แม้เขาเป็นชาวประมงสามัญคนหนึ่ง แต่เขาก็เอ่ยถ้อยคำดั่งกวีคนหนึ่ง พระอานนท์หันไปทางพระบรมศาสดาพร้อมกับกราบทูลขึ้นว่า ชายผู้นี้กล่าวสรรเสริญท้องทะเลได้บรรเจิดยิ่งนัก เขารักทะเลอย่างเดียวกับที่ข้าพเจ้ารักโพธิมรรค ขอให้พวกเราได้สดับฟังคำสอนของพระองค์มากกว่านี้เถิด พระบรมศาสดาทรงแย้มพระสรวล ทรงชี้ไปที่หมู่หินก้อนใหญ่ พลางตรัสว่า จงขึ้นไปนั่งบนก้อนศิลาเหล่านั้นสิ ขณะที่ตถาคตแสดงคุณลักษณะพิเศษของธรรม อันเป็นเครื่องตรัสรู้ หมู่สงฆ์รวมทั้งชาวประมง ปฏิบัติตามคำของพระบรมศาสดา เมื่อทุกคนนั่งลงแล้ว พระพุทธองค์ทรงเริ่มแสดงธรรม เพื่อนชาวประมงของเราได้แสดงคุณลักษณะพิเศษของทะเลไว้8ประการ บัดนี้ ตถาคตจักได้แสดงคุณลักษณะพิเศษ8ประการ ของมรรควิถีแห่งการตรัสรู้ ประการแรก พระธรรมย่อมไม่ต่างจากท้องทะเล ซึ่งมีชายหาดลาดลงไปโดยลำดับ อันช่วยให้ชาวประมงชักลากเรือลงสู่ทะเล หรือวางข่ายดักอวนในทะเลได้สะดวก ในแง่ของคำสอน ทุกๆคนสามารถประสบความสำเร็จก้าวหน้าได้ จากง่ายสู่ยาก จากต่ำขึ้นสูง จากระดับพื้นผิวสู่ระดับลึกซึ้ง ธรรมะใหญ่เพียงพอที่จะบรรจุทุกๆสิ่ง ทุกคนสามารถเข้าสู่มรรค ไม่ว่าจะเป็นผู้เยาว์ หรือผู้สูงอายุ ผู้มีการศึกษา หรือผู้ไร้การศึกษา ทุกคนล้วนสามารถแสวงหาวิธีการที่เหมาะสมกับความต้องการส่วนตัวของเขาหรือเธอ ประการที่สอง ธรรมะก็ดุจเดียวกับท้องทะเล คือตั้งอยู่ในหลักแหล่งเดิม หลักคำสอนย่อมไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ศีลได้รับการถ่ายทอดสืบต่อกันมาอย่างชัดเจน ธรรมะที่แท้ ย่อมดำรงอยู่ตราบเท่าที่คนยังศึกษา และปฏิบัติตามหลักคำสอนและศีล วินัย ธรรมะย่อมไม่มีวันเสื่อมสูญหรือเปลี่ยนย้ายที่ตั้ง ประการที่สาม เฉกเช่นเดียวกับท้องทะเล ที่ไม่อุ้มซากศพเอาไว้ ธรรมะก็ไม่มีที่อาศัยให้แก่อวิชชา ความเกียจคร้าน หรือการทุศีล ผู้ใดก็ตามที่ไม่เพียรปฏิบัติธรรมแล้ว ในที่สุดจะพบว่า เขาไม่อาจอยู่ในหมู่สงฆ์ได้อีกต่อไป ประการที่สี่ เฉกเช่นเดียวกับที่ท้องทะเล รองรับแม่น้ำทุกสายเสมอหน้ากัน ธรรมะย่อมต้อนรับบุคคล จากทุกชนชั้นวรรณะอย่างเท่าเทียมกัน และเฉกเช่นเดียวกับที่แม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล แล้วทิ้งชื่อของพวกตนไว้เบื้องหลัง ผู้เข้าสู่อริยมรรค ย่อมละทิ้งวรรณะ โคตรตระกูล และตำแหน่งฐานะไว้เบื้องหลัง เพื่อน้อมรับสมณฉายา ประการที่ 5 เฉกเช่นเดียวกับที่ระดับน้ำในทะเลอยู่คงที่เสมอ ธรรมะก็อยู่ในระดับคงที่เสมอ ไม่ว่าจะมีผู้ศรัทธามากหรือน้อยเพียงใด เราไม่อาจวัดคุณค่าของธรรมะ ด้วยจำนวนของผู้ศรัทธา ประการที่ 6 เฉกเช่นเดียวกับที่ทะเลมีรสเค็มอยู่เสมอ ธรรมะก็มีเพียงรสเดียว นั่นคือรสแห่งวิมุตติภาพ แม้ว่าธรรมะ จะแสดงออกในหลากหลายวิธี และมีวิธีปฏิบัติมากมายก็ตาม หากคำสอนใด มิได้นำไปสู่ความหลุดพ้น คำสอนนั้น ไม่ใช่คำสอนที่แท้จริง ประการที่ 7 เฉกเช่นเดียวกับท้องทะเลมีปะการัง ไข่มุกใหญ่ และศิลามณีอันล้ำค่า ธรรมะก็ทรงไว้ซึ่งคำสอนอันลุ่มลึกล้ำค่า ได้แก่อริยสัจสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และอริยมรรคแปด ประการที่ 8 เฉกเช่นเดียวกับที่ท้องทะเลเป็นแหล่งพึ่งพิงของสรรพชีวิต ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นจะเล็กเท่าเม็ดทราย หรือใหญ่ยาวหลายร้อยฟุตก็ตาม ธรรมะก็เป็นที่พึ่งพิงของมวลมนุษย์ ไม่ว่าคนพวกนั้นจะเป็นเด็กไร้การศึกษา หรือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เช่นพระโพธิสัตว์ มีนักศึกษาผู้เป็นศิษย์แห่งธรรมนับจำนวนไม่ถ้วนที่ได้บรรลุโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตผล เฉกเช่นเดียวกับท้องทะเล ธรรมะเป็นแหล่งแห่งแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งมหาสมบัติอันประมาณค่าไม่ได้ พระอานนท์มหาเถระ พนมหัตถ์ขึ้น หันไปทางพระพุทธองค์ พลางกราบทูลว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา พระองค์ทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และยังทรงเป็นกวีด้วย